วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาที่งานเกษตรอีสานใต้นะคะ พามาเช็คราคาของสัตว์เลี้ยงน่ารักกันนะคะ ก็จะมีตัวกระต่ายหนูชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็เม่นนกแล้วก็ตัวชูก้าค่ะ เดี๋ยวไปเช็คราคากันเลยเผื่อว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครอยู่ใกล้ๆก็จะได้แวะเวียนไปเยี่ยมชมกันนะคะ ถ้าเกิดอยู่ไกลๆก็สามารถใช้ราคานี้ในการเปรียบเทียบก่อนที่จะสั่งซื้อสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงกันค่ะ ไปชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ อันนี้หนูตะเภา ตัวละ200
อยากไปเลี้ยงอยู่นะแต่อยากแมว
นี่กระต่ายพันธุ์ฮอลแลนด์ล็อบหรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องไปหาอีกทีหนึ่งตัวละ800หน้าตาน่ารักเชียวค่ะ ฮอลแลนด์ล็อบก็คือไอตัวที่นอนอยู่นี่เลยจ้า อันนี้ตัวละ800นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือกระต่ายแคระกระต่ายแคระอันนี้เขาขายตัวละ600บาท นี่ อันนี้หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะ ตัวละ600อันนี้ก็คือโซนของกระต่ายนะคะ กระต่ายน่ารักน่ารัก อันนี้กระต่ายพันธุ์ไลฮอนเอส ขนปุยนะครับ โอ้ยน่ารักจังเลย อันนี้ตัวละ250น่ารักมากเลย สวยมาก สวยมากเลยจ้า อันนี้เป็นกระต่ายนะครับ ตัวละ180บาท สวยมากเลยกระต่าย นี่น้องในนั้นน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้180บาท อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดนะคะ แล้วแต่สีสีฟ้าสีขาวก็ขาย500ส่วนส้มกับเหลือง800บาท โอ้ หนวกหูจังเลยพวกเจ้าอ่ะ อันนี้คือเลิฟเบิร์ด อันนี้นกหงส์หยกนะครับ ตัวละ200ดูเงียบๆดีนะคะ ไม่เหมือนข้างบน ข้างบนนี่หนวกหูมากเลยครับเลิฟเบิร์ด นี่อันนี้ตัวละ200บาท สงบเสงี่ยมดีจ้า อันนี้หนูแฮมสเตอร์นะครับ หนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์ตัวละ80บาท โอ้ น่ารักมากเลย นี่ติดกันใหญ่เลย อันนี้คือหนูแฮมสเตอร์นะคะ อันนี้ใจแอนเหรอ อันนี้ใจแอนครับ ใจแอนตัวละ80บาท อันนี้แฮมสเตอร์นอนหมดแล้วนะครับ นี่แฮมสเตอร์ตัวละ80บาท อันนี้ใจแอน80 แฮมสเตอร์ก็80 บาท ตัวนี้ชื่อว่า โรโบสกี้เหรอ อันนี้หนูจิ๋วๆนะครับ อ่านชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ตัวนิดเดียวเอง ใส่กระเป๋าได้สบายเลย ตัวละ120 บาท
เอาตัวที่โดน
นี่ น่ารักจังเลยจ้า อันนี้คือลูกเม่นนะครับ น่ารักมากเลย เขาขายตัวละ400 บาท ลูกเม่นน่ารักมากเลยจ้า
ทำไมมันตัวเล็ก
นี่ลูกเม่นน่ารักมากเลย อันนี้ชูก้านะครับ ตัวชูก้า ตัวชูก้าเขาขายตัวละ600 บาทนะคะ นี่ชูก้า เด็กน้อยครับ เด็กน้อยชูก้า ในงานเกษตรอีสานใต้นะคะ ยังมีสัตว์อื่นอีกมากมาย มีทั้งต้นไม้แล้วก็ของกินนะคะ สามารถที่จะแวะเวียนไปเที่ยวกันได้ค่ะ วันที่ 16-25 กุมภาพันธ์ 2567 แล้วก็เดี๋ยวจะลงสัตว์อื่นๆในคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ